เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่า ก่อนที่จะมาเจอที่เนี่ยชีวิตเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็อ่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาทำที่เนี่ยเดี๋ยวลองเล่าสิ
สวัสดีค่ะทุกคนฝนค่ะเป็นคนพม่าค่ะก่อนที่หนูยังไม่ได้แจกดอกบริดนะปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วก็ขายหมูที่ตลาดค่ะขายหมูที่ตลาดแล้วก็ช่วงโควิดแล้วก็
อืม อืมปีที่แล้วอ่ะโอเค
ช่วงโควิดเป็นตกงาน
ขายหมู อ่าขายหมูอ่าโอเค
ตกงานหนูก็ตกงานด้วยแล้วก็แฟนก็ตกงานไปด้วยตกงานทั้งคู่
อ่า
ทีนี้มีลูกสามคน
อ่า
มีลูกสามคนก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก
อ่า
เพราะว่าตกงานทั้งคู่ก็คือไม่มีเงินใช้แล้วก็ไม่มีข้าวกินไม่มีอะไรนะนมให้ลูกมันไม่พอกินไงบอส ทีนี้หนูก็เลยตำน้ำพริกขายตำน้ำพริกพม่าขาย
อืม
อ่ะทีนี้ก็มันต้องทวงด้วยมันต้องไปตลาดด้วยมันต้องไปส่งของอะไรเนี่ยคือแปลว่าไม่เห็นถุงไม่มีกำไรเลยอ่ะ สิ้นเดือนก็ค่าห้องก็มาแล้ว
ครับ
ค่าใช้จ่ายของลูกก็มันเยอะมากเพราะว่าเรา อะไรเราไม่พอใช้ใช่ไหมเราก็เลยไปยืมที่ครูไว้ก็คือหนี้ก็เลยขึ้นมาขึ้นพุ่งเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ ตอนนั้นน่ะเพราะว่าเราคลอดลูกไปหัวปีไทยปีอะไรเงี้ยไม่ลำบากใช่ไหมมีแสนมีหนี้ประมาณ200,000นะบอส200,000เงินไทยนะเพราะว่าเราทำเรื่องพาสปอร์ตด้วยอะไรนี้ใช่ไหมคะ
อ่ามีหนี้เท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะ อืมอืมอืม ครับ
ทีนี้
ครับ
ไม่รู้จะทำไงอ่ะเพราะว่าข้าวสารก็ไม่มีกินหนูก็เลยไปขอที่ ข้างห้องอ่ะ ไปถ้วยเล็กๆเอาถ้วยเล็กๆเสร็จแล้วก็ขอข้าวสารหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ให้มาถ้วยนึง อีกครึ่งหนึ่งก็คือหนูต้มข้าวให้ลูกๆอีกครึ่งหนึ่งก็คือพวกหนูกิน
อืม
แล้วก็ทุกวันทุกวันก็เราไปขอไม่ได้อ่ะ
อืม
ค่าใช้จ่ายก็จะมาแล้วจะไปซื้อนมก็ไม่มีงานหนูก็เลยจะไปขอช่วยเหลือที่มูลนิธิของกะเรียนอ่ะ เขาก็เลยมาที่บ้านหนูแล้วก็เขามาดูว่าลำบากจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีลูกเยอะไหมลำบากจริงไหมใช่เขาบอกว่าลำบากจริงเขาก็เลยมาให้
ครับ
เงิน3,000เพราะ เงิน3,000อีก1,500ก็คือหนูไปซื้อนมให้ลูกๆอีก 1,500 ก็คือว่าหนูก็อยู่ไว้
อ่าอ่า เมื่อประมาณปีที่แล้วใช่ไหม
แล้วก็ทีนี้หนูก็เลยเครียดเครียดเสร็จแล้วก็หนูก็เลยเล่นอะไรนะดูเฟซไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ดูเฟซไปเรื่อยๆหนูเพื่อนคนหนึ่งเขาขึ้นเฟซว่าดอกเบี้ยดอกเบี้ยนะแต่ว่าดอกนั้นนะดอกเบี้ยมันคืออะไรหนูไม่รู้เขาคือว่าดอกเบี้ยนี้ค่าใช้จ่ายลูกก็พอแล้วก็โบนหนี้ได้ด้วยแล้วก็ส่งที่บ้านได้ด้วย
อ่าฮะ อืม
ไม่ต้องส่งของแล้วก็อะไรนะเปิดร้านแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็สนใจไม่ต้องส่งเขาไม่ต้องลงทุนแล้วเปิดร้านแค่ครั้งเดียวเออหนูคิดว่าหนูทำได้เพราะว่าหนูมันลำบากด้วยไง
อืม อืม อ่าฮะ
ทำได้หรือเปล่าแต่ว่าหนูไม่มีเงินไงบอส
อืม
ไม่มีเงินเหลือแค่1,500เปิดร้านไม่ได้หนูก็เลยไปกู้เงินจากที่ไอ้คนที่กู้เงินอ่ะ10,000
ครับ อ่าฮะ
10,000เสร็จแล้วก็เขาเอาดอกเบี้ย3,000
ครับ
แล้วก็มาหนูมาเปิดร้านที่นี่
อ่าฮะ
มาเปิดร้าน5 ชิ้น มาเปิดร้าน5 ชิ้นตอนนั้นหนูเอาอะไรไปอ่ะแล้วก็อะไรนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
sleeping mask แล้วก็บัลโลเซ่แล้วก็โปรเจนปลาแล้วก็อะไรนะไฟเบอร์
อ่า
ก็วิตาดีค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนั้นหนูฝ้าเยอะมากเพราะว่าข้อรู้สึกแล้วฝ้าเยอะมากหนูก็เลย
อ่าฮะ อือฮึ
หนูไม่ได้ฟังไลฟ์บอสจริงจังนะหนูไม่ได้ฟังไลฟ์บอสเพราะว่าหนูพูดภาษาไทยไม่เข้าใจเลยฟังไม่รู้เรื่องหนูฟังไม่รู้เรื่องนั่นแหละแต่ว่าหนูทาแล้วก็หนูถ่ายรูปไว้แล้วก็หนูถ่ายคลิปแต่ว่าหนูยังไม่ได้ลงนะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่ายังไม่หาย ทีนี้หนูลงไปตลาดเสร็จแล้วก็เพื่อนถามว่าเฮ้ยเธอเนี่ยฝ้าทำไมจางลงแล้วก็หน้าใสขึ้นสวยขึ้นเยอะเลยใช่หรอหนูบอกว่าใช่เขาบอกทีนี้
อ่า
ฝ้าหน้าเขาอ่ะเป็นฝ้าใช่ไหมคะเป็นฝ้าเขาก็บอกว่าเขาอยากใช้ เธอใช้อะไร
ครับ
หนูบอกว่าใช้ของแบบนี้อะไรเงี้ยใช้ของสลิปปี้มาร์ทแล้วเขาบอกว่าเธอขายไหมหรือว่าหนูไม่ได้ขาย แล้วก็มาจะเอามาจากไหนอ่ะเขาบอกแล้วก็ในแอปดรอปได้ไงหนูก็เลยให้เขาฟังแล้วก็ดาวน์โหลดก่อน
อืม
ให้เขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เขาเห็นสินค้าเพียบเลยบอส
อืม
แล้วเขาก็เห็นแล้วก็เขาเห็นอะไรนะ
อ่าฮะ
ชุดทดลองด้วยเอ๊ะเขาก็สนใจนะแต่ว่าเขาจะเอา
อืม
ไอ้บาโลเซลแค่กอนไม่ใช่สลิปปี้มาแค่กอนเดียว เขาขี่สินค้าไปต่อหน้าหนูเลย
อ่า
ปุ๊บเงินดิ้งเข้ามาครั้งแรก
อ่าฮะ
หนูตื่นเต้นมากเงินดิ้งเข้ามาครั้งแรกประมาณ800ตื่นเต้นแบบว่าใจสั่นเลยหนูแบบว่า
ครับ
ร้องไห้แบบว่าน้ำตาไหลมานะเพราะว่าเราไม่เคยได้ไงทีนี้หนูต้องทำยังไงหนูรู้แล้ว
อ่าฮะ
หนูก็ไปฟังไลฟ์บอสต่อไป mindset อะบอส mindset อะฟังไฟบอสที่บอสอะไรนะไลฟ์ไว้ทูไลฟ์อะหนูก็จด
อ่าฮะ
ไลฟ์นี่นะหนู
อืม
ฟังประมาณ 4-5 รอบนะบอสเพราะหนูไม่เข้าใจ ใช่ 4-5 รอบ
อ่าฮะ
ขนาดรุ่นหลับอยู่หนูไม่หลับหนูก็จดอะ แล้วก็คำไหนที่ไม่เข้าใจหนูก็เลยไปแปลที่
อ่าฮะ
Google เอา แล้วก็ไปฟังพี่อี
อ่าโอเค
ทำไปทำมาน่ะก็ทำแค่ประมาณ7 เดือนกว่าๆเนาะบอเนาะ8 เดือนก็1.5 ล้านแล้ว
อืมประมาณ
1.5 ล้านแล้วค่ะ
อือหือ
ชี
ถือว่าชีวิตเปลี่ยนไหมปีอยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่มาปีกี่เดือนนะ
ก็ 7-8เดือนอ่ะ ใช่
8 เดือนได้1.5 ล้านแสดงว่าก่อนที่จะมาเจอนี่ก็ยังมีหนี้อยู่ถูกไหม
มีหนี้อยู่ค่ะ ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้ว
อ่าก็ เพื่อนๆว่าเยอะไหม7 เดือน1.5 ล้านสำหรับการที่ซื้อสินค้า5 ชิ้นไปกิน
โอ้โหบอ เยอะแบบร้อยเท่าพันเท่าพูดไม่ถูกเลยได้เยอะมากอ่ะ
นะต้องถามเพื่อนๆบ้าง
ได้กำไรเยอะมากอะไรเงี้ยก็ซื้อของแค่ประมาณ5-6
อ่าฮะ
ชิ้นอ่ะ แค่เงินแค่หกตอนนั้นเข้ามานะเราเสียดายอยู่ว่าเอองานนี้มันอะไรนะอะไรนะได้จริงหรือเปล่าดอกเบี้ยเนี่ยได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ทำเราไปฟังไลฟ์ต่อถ้าไม่ฟังไลฟ์เนี่ยไม่เข้าใจ
อ่า
เราคิดว่าเงินแค่ 5-6 พันนี่บนโลกใบนี้จะได้อยู่แค่กี่วันอย่างเงี้ยเรารู้เลย
อ่า
อันนี้ได้กลับมานี่บอกว่าแบบแปลว่าเยอะมากชีวิตเปลี่ยนขึ้นค่ะบอส
อ่า อืม อ่าฮะแล้วตอนนี้หนูได้ซื้ออะไรไปบ้างซื้ออะไรไปบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็ทองประมาณ 15 บาทแล้วได้ซื้อ iPhone 1 เครื่องแล้วก็ iPad 1 เครื่อง
อ่า
ใช้หนี้ให้200,000หมดแล้ว แล้วก็
อ่าฮะ
ใช้หนี้ให้ตัวเอ้ง 200,000 แล้วก็ใช้หนี้ให้แม่ด้วยเงินพม่าประมาณเท่าไหร่อะ
ใช้หนี ใครใช้หนี้ใคร 200,000 หนี้เดิม ไป150 150แสนเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ประมาณ100,000 200,000อะ นี่ก็หนูไปซื้อ วันนี้มันหนูไปซื้อกระเป๋านี่มาด้วยนะ
นี่ไม่อยากตายกัน ตอนนี้ทำไมถึงไม่อยากตายเนี่ย
ไม่อยากตายแล้วก็ชีวิตดีขึ้นแล้วไงอันนี้
ดูนี่ใบไหน อันนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นค่ะบอสบอกว่ากระเป๋ากุชชี่หนูไม่รู้จักหนูคิดว่าชื่อขนม
เดี๋ยวสิก่อนนอนนะเดี๋ยวดูนี่
เนี่ยบอส
สะพายเป็นไหมนั่นเอออันนี้กระเป๋าใบแล้วประมาณหกเท่าไหร่นะ 63,000ไหม
63,000 ค่ะครั้
สวยไหมเพื่อนๆมาโชว์เพื่อนๆนี้เผื่อเพื่อนๆอยากไปดูไอ้ โชว์หน่อย
งแรกค่ะบอสครั้งแรก
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
คุชชี่ค่ะ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
โทรไหมอ่ะบอส